สวัสดีครับ วันนี้ ปูขะแมได้นำ รูปหล่อ ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมครับผมเป็นวัดห้วยด้วน จากจังหวัดนครสวรรค์ครับ หลวงพ่อพัฒน์ ก็อายุ 99 ปีครับผมเป็นรูปหล่อที่ สร้างเป็นรุ่นสร้างโรงครัวครับ 2563 นะครับ ตอนนี้เพิ่งได้มา จากเพจสดๆร้อนๆครับผม นะครับ เป็นเนื้อ ทองแดงผิวค่อนข้างจะ วิบวับ เงาเหมือนกันนะครับผม ดู ด้านล่างของหลวงพ่อจะนะฮะ จะตอกโค้ด 99 เป็นสิริอายุของหลวงพ่อพัฒน์นะครับนะ ด้านล่างฐานจะเขียนว่ารุ่นสร้างโรงครัวครับผม นะฮะ ดูผิวนะครับ ผิวค่อนข้างจะเมาอะ เงาวาวนะครับผม นะ ได้ฐานจะเป็นหลวงปู่พัด นะครับ นะ วัด ห้วยด้วน นะ จังหวัดนครสวรรค์ ตอนนี้ถ้าใครต้องการก็ ราคาค่อนข้างจะ เบาๆนะครับ วิ่งเลยครับผม ราคาก็จะขึ้นอยู่กับผิวของพระนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อล่างๆของหลวงพ่อพัดครับผม ดูค่อนข้าง หน้าคมครับผม โอเควันนี้ก็ได้นำหลวงพ่อพัดมา ให้ชมครับค่อนข้างจะ ฉุกละหุกนิดนึงว่าเป็น กำลังมาครับหลวงพ่อพัดกำลังมาเลย มาสวยเลย สนใจติดต่อได้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องปูขะแมด้วยนะครับ โอเคสวัสดีครับ